สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าเราพบกันในหมวดชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้นะคะครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาทำการทดลองค่ะ เป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเลยและวัตวัตถุและอุปกรณ์ของเรานะคะ หาได้จากในบ้านเลยค่ะเด็กๆอ่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะเด็กๆครูเก๋ก็จะมี อ่างนะคะ หรือชามใบใหญ่นะคะ ไว้สำหรับ รองน้ำนะคะเด็กๆไม่ให้หกนะคะ อ่าและที่สำคัญครูเก๋ก็มีน้ำสีแดงนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้มองเห็นชัดๆนะคะ เด็กๆสามารถใช้น้ำธรรมดาก็ได้ไม่ต้องผสมสีก็ได้นะคะลูก แล้วครูเก๋ก็มี กระดาษนะคะอ่า กระดาษสีขาวหรือกระดาษสีก็ได้ค่ะ ตัดให้กว้างกว่าปากแก้วของเรานะคะ แล้วก็มีแก้วใสนะคะ ใบเหมาะกับมือเด็กนะคะลูกอ่าเรามาทำกันเลยค่ะ อ่านะคะ เราเทน้ำให้ล้นแก้วเลยค่ะเด็กๆ แล้วเราก็แปะกระดาษลงไปค่ะ แปะลงไปเลยนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่าแล้วเราก็ยกแก้วขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆคว่ำแก้วลงไปนะคะลูก ว้าวเด็กๆเห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะว่า กระดาษนะคะติดอยู่บนปากแก้วด้วยนะคะเด็กๆ โดยที่น้ำไม่หกเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รั่วเลยค่ะลูก สังเกตดูนะคะอ่าครูเก๋จะหมุนให้ดูค่ะ อ่าเราลองจับตั้งสิคะ จับตั้งก็ยังไม่หกเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราทำการทดลองไปนะคะเด็กๆอาจจะสงสัยว่า กระดาษนั้นที่วางอยู่บนขอบแก้วนั้นนะคะ เอ่อทำไมน้ำถึงไม่รั่วออกมานะคะและทำไมกระดาษถึงติดอยู่บนปากแก้วนะคะเด็กๆอ่าเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะคะก็คือเอ่อเขามีแรงดันนะคะภายในอากาศที่อยู่ในแก้วนั่นเองนะคะเด็กๆ เอ่อมันมีแรงดันอยู่ในแก้วทุกทิศทางเลยนะคะจึงทำให้ เอ่อ น้ำไม่รั่วนะคะแล้วก็ แก้วนะคะติดอยู่กับกระดาษนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆลองไปทำดูนะคะสวัสดีค่ะ